ทำไมเธอทำอย่างนี้ล่ะ
อย่าบอกใครนะ
ไม่ได้หรอก
ได้สิ ทำไมจะไม่ได้ เอาหูไปนาเอาตาไปไร่ ใครเขาจะไปรู้ พอไหม หยวนหยวนนะ แกล้งทำเป็นไม่เห็นหน่อยกันแล้วกัน
หากคอร์รัปชันซึมลึกถึงลูกหลาน อนาคตของชาติจะเป็นอย่างไร พอกันที ไม่ให้ ไม่รับ เพื่อประเทศไทยใสสะอาดปราศจากคอร์รัปชัน